ขอต้อนรับทุกท่านสู่โลกของความหลอนที่ซ่อนอยู่หลังวัด กับช่องหลอนหลังวัด ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าลี้ลับ วิญญาณเฮี้ยน ตำนานท้องถิ่น และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ที่อาจเกิดขึ้นไม่ไกลจากคุณ
ณชายป่าห่างไกลความเจริญ ที่ซึ่งชาวบ้านร่วมใจกันสร้างอารามแห่งใหม่ขึ้น นาม วัดใหม่มงคลชัย แม้จะยังไม่ใหญ่โตโออา แต่ก็เปี่ยมไปด้วยแรงศรัทธา สมภารคนแรกของวัดคือหลวงพ่อบุญชู พระเถระวัยชราผู้มีเมตตาธรรมสูงส่ง ท่านมีสามเณรรูปแรกและรูปเดียวในปกครอง ชื่อเณรเอก เด็กหนุ่มวัย15ที่เพิ่งละทางโรค เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในช่วงปิดภาคเรียน ชีวิตของเณรเอกในวัดใหม่ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและสงบสุข ตื่นแต่เช้ามืดทำวัด สวดมนต์ บิณฑบาต กวาดลานวัด และร่ำเรียนพระธรรมวินัยจากหลวงพ่อ ทุกอย่างดูปกติสุขดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ในช่วงบ่ายแก่ๆ ขณะที่ฝนกำลังตกพรำๆ โยมผู้ชายท่าทางลึกลับคนหนึ่ง ก็ขับรถเก่าๆเข้ามาจอดเทียบหน้ากุฏิหลวงพ่อ ชายผู้นั้นหอบห่อผ้าสีดำคล้ำเก่าครำคร่าเข้ามาในกุฏิ เณรเอกซึ่งกำลังนวดขาให้หลวงพ่ออยู่ เหลือบมองด้วยความสงสัย บทสนทนาของทั้งสอง แผ่วเบาจนเณรเอกจับใจความไม่ได้ทั้งหมด ได้ยินเพียงคำว่า เลี้ยงไม่ไหว บารมีหลวงพ่อสูงส่ง และฝากให้ช่วยดูแล เมื่อชายลึกลับกลับไปแล้ว หลวงพ่อบุญชูก็ได้แต่ถอนหายใจยาว ท่านค่อยๆคลี่ห่อผ้าสีแดงนั้นออก เผยให้เห็นร่างของทารกแห้งกรัง ขนาดเท่าฝ่ามือผู้ใหญ่ ผิวหนังเหี่ยวย่นดำสนิท ดวงตาโบลึก ริมฝีปากแห้งผากเผยอเห็นเหงือกไม้น้อย มันคือลูกกรอก ของอาถรรพ์หลวงพ่อพึมพำ พ่อแม่เขาเอาไปทำแท้ง แล้วปลุกเสกขึ้นมา หวังจะให้ช่วยเรื่องโชคลาภ แต่คงเจอดีเข้าจะเลี้ยงไม่ไหว เลยเอามาทิ้งไว้ที่วัด หลวงพ่อบุญชูนำลูกกรอกไปวางไว้บนพานเล็กๆ ในห้องพระของท่าน กำชับไว้เณรเอกอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือแตะต้องเป็นอันขาด ทุกวันหลวงพ่อจะนำนมสดและน้ำแดงไปวางเซ่นไหว้ พร้อมกับสวดแผ่เมตตาให้ แต่ดูเหมือนว่าดวงวิญญาณน้อยๆ ในร่างแห้งกรังนั้น จะไม่ได้ต้องการเพียงของเซ่นไหว้ เรื่องราวความหลอนเริ่มต้นขึ้นในคืนนั้นเอง เณรเอกกำลังสวดมนต์อยู่ในกุฏิของตนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกุฏิหลวงพ่อ พลันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนโยนก้อนหินมากระทบหน้าต่าง ตอนแรกเณรเอกคิดว่าเป็นเสียงกิ่งไม้ แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกเป็นจังหวะ คล้ายมีคนจงใจเคาะเรียก เณรน้อยมองออกไปในความมืด แต่ก็ไม่เห็นสิ่งใด นอกจากเงาไม้ที่ไหวเอนตามแรงลม คืนต่อมาทุกอย่างยิ่งเลวร้ายขึ้น ขณะที่เณรเอกกำลังจะจำวัด ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้สะอึกสะอื้นดังมาจากทางกุฏิหลวงพ่อ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโหยหวนและเดียวดายจับใจ เณรเอกใจหนึ่งก็สงสาร แต่อีกใจก็หวาดกลัวจนขนลุกชัน เณรทำได้เพียงสวดมนต์แผ่เมตตา และคลุมโปงนอนภาวนาให้ถึงเช้า การก่อกวนของลูกกรอกเริ่มหนักข้อขึ้นทุกวัน ของใช้ในกุฏิของเณรเอกถูกย้ายที่เองบ้าง มีเสียงวิ่งเล่นอยู่รอบๆกุฏิในยามวิกาลบ้าง บางคืน เณรเอกฝันว่ามีเด็กชายตัวเล็กๆ ผิวคล้ำมาชวนไปวิ่งเล่นในป่าช้าหลังวัด ในฝัน เด็กคนนั้นเอาแต่หัวเราะคิกคักอย่างน่าขนลุก เณรเอกนำเรื่องนี้ไปเล่าให้หลวงพ่อฟัง ท่านจึงให้สายสิญจน์มาผูกข้อมือ และสอนบทสวดป้องกันภัยให้ แต่ดูเหมือนว่าลูกกรอกจะไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย มันกลับยิ่งสนุกสนานกับการหยอกล้อเณรน้อยผู้บวชใหม่มากขึ้น คืนหนึ่ง ขณะที่เณรเอกกำลังเดินกลับจากห้องน้ำซึ่งอยู่ห่างจากกุฏิไปเล็กน้อย ก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังมา พอหันไปดูก็ไม่พบใคร แต่เมื่อหันกลับมาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นเงาตะคุ่มของเด็กคนหนึ่งยืนขวางทางอยู่หน้ากุฏิ แสงจันทร์สลัวสลัวทำให้เห็นเพียงรูปร่าง แต่เณรเอกก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นคือใคร พี่เณร มาเล่นกัน เสียงเล็กๆเย็นเยียบดังขึ้น เณรเอกตัวแข็งทื่อ สติกระเจิง วิ่งสวนกลับไปยังกุฏิหลวงพ่อทันที แต่แล้วขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเห็นว่าประตูห้องพระของหลวงพ่อเปิดแง้มอยู่ด้วย และพานที่เคยใช้วางลูกกรอกนั้น ว่างเปล่า เสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากด้านหลังของเณรเอกเอง เณรน้อยค่อยๆหันกลับไปช้าๆ ภาพที่เห็นทำให้เณรแทบสิ้นสติ ลูกกรอกในร่างแห้งกรางกำลังยืนอยู่บนพื้น ดวงตาที่เคยโบลึกบัดนี้มีประกายสีแดงวาวโรจน์มันกำลังฉีกยิ้มกว้างมาให้เขา อยู่ในผ้าเหลืองแล้วยังกลัวผีอีกหรือพี่เณร ลูกกรอกกระโดดเข้ามาเกาะที่ขาของเณรเอก สัมผัสของมันเย็นเฉียบและหยาบคร้านเหมือนหนังคางคก เณรเอกกรีดร้องสุดเสียง พยายามสะบัดมันออกแต่ก็ไม่เป็นผล ลูกกรอกหัวเราะเสียงแหลมสูงด้วยความชอบใจ ไม่มีใครช่วยพี่เณรได้หรอก หลวงพ่อก็ช่วยไม่ได้ ทันใดนั้น ประตูกุฏิของหลวงพ่อก็เปิดผังออก หลวงพ่อบุญชูยืนถือบาตรน้ำมนต์อยู่ในมือ ท่านมองดวงวิญญาณที่กำลังเกาะเณรเอกอยู่ด้วยแววตาที่สงบนิ่ง แต่เปี่ยมไปด้วยอำนาจลึกลับ อาตมาช่วยเณรของอาตมาไม่ได้ แต่พระพุทธคุณช่วยได้ สิ้นเสียง หลวงพ่อก็สาดน้ำมนต์ไปที่ร่างของลูกกรอก โอ้ยกลัวแล้ว หนูกลัวแล้วหลวงตา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังจนแสบแก้วหู ร่างแห้งกรังของลูกกรอกกระเด็นหลุดออกจากขาของเณรเอก ควันสีดำพุ่ยพุ่งออกจากร่างกายของมันก่อนจะค่อยๆจางหายไปในอากาศ เหลือเพียงร่างทารกแห้งที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้น หลังจากคืนนั้น หลวงพ่อบุญชูก็ได้ทำพิธีสวดส่งวิญญาณ และนำร่างของลูกกรอกไปเผาที่ป่าช้าหลังวัด เรื่องราวความเฮี้ยนของลูกกรอกวัดใหม่ก็ค่อยๆเงียบหายไปพร้อมกับกาลเวลา เณรเอกยังคงบวชเรียนอยู่ที่วัดใหม่มงคลชัยต่อไป แต่เหตุการณ์ในคืนนั้นได้ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในใจของเณรน้อยตลอดกาล ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้หรือเสียงก้อนหินกระทบหลังคาในยามค่ำคืน เณรเอกก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงดวงตาสีแดงฉาน และเสียงหัวเราะอันน่าผลพองสยองเกล้าของ ลูกกรอกวัดใหม่ดวงนั้น วิญญาณน้อยที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความโลภและถูกทอดทิ้งให้เดียวดายอยู่ในวัดที่เพิ่งสร้างใหม่ในแห่งนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องหลอนหลังวัดกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสยองขวัญตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ